เรียนคณะกรรมการนิเทศทุกท่าน โรงเรียนบ้านผาสำราญมีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมานิเทศ และติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการครูรักถิ่น ซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อม และรองรับการปฏิบัติงานของบุคลากรในโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านผาสำราญสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มีนายประเสริฐศักดิ์ปันคำมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูจำนวน แปด คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน ยี่สิบแปด คน และนักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน หกสิบเจ็ด คน รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน เก้าสิบห้า คน โรงเรียนบ้านผาสำราญเป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสอง หมู่ หก ตำบลเมืองแปง อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงประชากร เป็นชาวเขาเผ่าม้งนับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพเกษตรกร โดยปลูกพืชผักเช่นกระเทียมพริกและผักต่างๆ เพื่อหารายได้ยังชีพและประชากรส่วนใหญ่มีฐานะยากจนมีรายได้ต่อปีน้อย ในการนี้ทางโรงเรียนขอนำเสนอผลการประเมินตนเอง เพื่อการพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพของชุมชนของโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่นตามหัวข้อ และตัวชี้วัดต่อไปนี้
Q Leadership.
ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันกำหนดกรอบเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยอิงจากผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผลการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน และข้อมูลพื้นฐานของชุมชน เพื่อกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนา และความต้องการของท้องถิ่นผ่านการมีส่วนร่วมจากครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน ผู้บริหารเป็นผู้นำในการวางแผนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตรแกนกลาง และบริบทของโรงเรียน โดยรวมกับคณะครูพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมถึงการบูรณาการคุณลักษณะเฉพาะของชุมชน ผู้บริหารติดตามและนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องผ่านการเยี่ยมชั้นเรียนการประชุมสะท้อนผล และการให้ข้อเสนอแนะเชิงพัฒนา เพื่อส่งเสริมให้ครูสามารถพัฒนาการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนทุกชั้นเรียน โดยใช้ผลการประเมินระดับชั้นผลสัมฤทธิ์รายวิชา และข้อมูลพฤติกรรมมาเป็นแนวทางในการวางแผนการช่วยเหลือแบบรายบุคคล โรงเรียนส่งเสริมให้ครูมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนเป็นภารกิจหลัก โดยลดภาระงานเอกสาร และจัดสรรเวลาสำหรับวางแผนการสอนและพัฒนาการเรียนรู้ ผู้บริหารสร้างแรงจูงใจให้ครูด้านวิชาการผ่านการยกย่อง ชมเชยการจัดประกวดนวัตกรรมการสอน การส่งเสริมให้เข้าร่วมอบรม หรือแข่งขันทางวิชาการรวมถึงการให้โอกาสพัฒนาตนเอง โรงเรียนสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้ปกครองและชุมชนด้วยการนำเสนอผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนการจัดนิทรรศการแสดงผลงานการสื่อสารข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook YouTube และการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน ผู้บริหารจัดสรรเวลาในการพัฒนางานวิชาการ ร่วมกับครูอย่างมีระบบ เช่นการจัดตารางประชุมประจำเดือน เพื่อวางแผนการเรียนรู้การวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์นักเรียนร่วมกับครู และการประชุมวางแผนกิจกรรม โรงเรียนมีระบบจัดการภาวะ โภชนาการอย่างเป็นระบบ โดยมีการตรวจสอบคุณภาพอาหารกลางวันประกอบอาหารตามเกณฑ์สุขาภิบาล มีอาหารเสริมนม และจัดให้มีน้ำดื่มสะอาดอย่างเพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เช่นแปลงเกษตร ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และมุมเรียนรู้ในแต่ละชั้นเรียนรวมถึงการจัดนิทรรศการผลงานของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนปรับปรุงอาคารเรียนห้องน้ำสนามเด็กเล่นให้สะอาดปลอดภัยร่มรื่นจัดให้มีการดูแลอย่างต่อเนื่องมีระบบความปลอดภัยผ่านกล้องวงจรปิด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้เรียนทุกคน ดังนั้นโรงเรียนจึงสามารถยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ได้อย่างเป็นรูปธรรมนักเรียนได้รับการดูแล ช่วยเหลือครูมีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนรู้บรรยากาศ ในโรงเรียนมีความร่มรื่นและปลอดภัย มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนระบบโภชนาการได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพการบริหารจัดการมีความเป็นระบบโปร่งใส และเน้นการมีส่วนร่วมทำให้ครูผู้ปกครอง และชุมชนมีความเชื่อมั่นต่อทิศทางการพัฒนาโรงเรียน
Q P L C.
ผู้บริหารและครูมีการพบปะพูดคุยในรูปแบบของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ โดยกำหนดวันประชุม และร่วมกันกำหนดหัวข้อ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีจุดมุ่งหมาย บรรยากาศภายในวง พี แอล ซี เอื้อต่อการแลกเปลี่ยนอย่างเสรี เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นรับฟังข้อเสนอแนะ และร่วมกันสร้างแนวทางการพัฒนาทางวิชาการอย่างเท่าเทียม ครูแต่ละคนมีการนำแผนการจัดการเรียนรู้มานำเสนอและวิพากษ์ในที่ประชุม พี แอล ซี เพื่อปรับปรุงให้เหมาะสมกับผู้เรียนทั้งในด้านเนื้อหากระบวนการจัดการเรียนรู้ และวิธีการประเมินผล โรงเรียนจัดกิจกรรมเปิดห้องเรียน Open Class ให้ครูในโรงเรียนสามารถเข้าชมการสอนแลกเปลี่ยนเทคนิคการจัดการเรียนรู้ และสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน มีการนำผลจากการสังเกตชั้นเรียนมาสะท้อนในการประชุม พี แอล ซี เพื่อวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ต้องปรับปรุงส่งผลให้การพัฒนาการเรียนการสอนมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้น ในกระบวนการ พี แอล ซี มีการตั้งคำถามชวนคิดเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของ Objective Learning Process Assessment เพื่อวิเคราะห์คุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี สนับสนุนให้ครูคิดถึงผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียน โดยพิจารณาความก้าวหน้าทางการเรียนรู้และพฤติกรรม เพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือนักเรียนอย่างตรงประเด็น การแลกเปลี่ยนภายใน พี แอล ซี ช่วยสร้างกำลังใจเสริมพลังบวก และส่งผลให้ครูเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ กระบวนการ พี แอล ซี เชื่อมโยงสู่การวางแผนช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล โดยใช้ข้อมูลจากการเรียนรู้และพฤติกรรมเป็นพื้นฐานของการออกแบบแผนการดูแล ดังนั้นครูจึงมีพัฒนาการทางวิชาชีพชัดเจน มีทักษะในการวิเคราะห์ และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ได้ตรงกับบริบทของผู้เรียนมากขึ้น การแลกเปลี่ยนในวง พี แอล ซี ช่วยสร้างแรงจูงใจ และความร่วมมือระหว่างครูส่งผลให้คุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
Q Learning.
ครูทุกคนมีการประสานงานร่วมกับผู้บริหารเพื่อนครู และผู้ปกครองเพื่อออกแบบแผนช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล โดยยึดหลักการดูแลแบบองค์รวม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนลงมือ ปฏิบัติจริง เช่นการแสดงบทบาทสมมุติ กิจกรรมฝึกอาชีพ และทักษะชีวิตการเรียนรู้นอกห้องเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้แบบร่วมมือผ่านกิจกรรมกลุ่ม เช่นกิจกรรมกลุ่มย่อย Think Pair Share กิจกรรมจำลองสถานการณ์และการเขียนเรื่องราวร่วมกัน ครูออกแบบกิจกรรม โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมเช่นการตั้งคำถามระดมความคิดเห็นการเสนอแนะแนวทางแก้ปัญหา และการร่วมประเมินผลงานเพื่อน การจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยเน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์ ตั้งสมมติฐานทดลอง และสรุปผลจากการเรียนรู้ ครูส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบศักยภาพของตนเอง โดยการใช้แบบสำรวจความถนัดการสะท้อนตนเอง และการเรียนรู้จากบริบทใกล้ตัวเช่นงานอาชีพในชุมชน นักเรียนมีโอกาสสะท้อนผลการเรียนรู้ ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอจากการอภิปรายกลุ่ม และแบบประเมินตนเอง ครูออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และเปิดโอกาสให้เรียนรู้ตามศักยภาพ ครูนำผลการวัดผลและประเมินผลมาใช้ในการปรับแผนการสอนทั้งรายบุคคล และรายกลุ่ม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สภาพห้องเรียนได้รับการจัดให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งในด้านบรรยากาศที่ปลอดภัย จัดมุมเรียนรู้ และสื่อที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ครูใช้การบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก โดยแสดงความเมตตาเข้าใจนักเรียนให้คำแนะนำ และจัดการพฤติกรรมอย่างสร้างสรรค์ ครูมีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน และได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์การอภิปราย การตั้งคำถาม และการแก้ไขปัญหาผ่านกิจกรรมหลากหลายที่เปิดโอกาสให้ใช้ความคิด นักเรียนแสวงหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตนเองทั้งจากแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้ภายนอก นักเรียนมีความรู้ทักษะและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ และการมีความรับผิดชอบในหน้าที่ นักเรียนมีสุขภาวะที่ดีรู้จักดูแลตนเองเรื่องสุขอนามัย เช่นการล้างมือการแปรงฟัน และการออกกำลังกาย นักเรียนรักการมาโรงเรียนแสดงพฤติกรรมเชิงบวกต่อการเรียน เช่นความตั้งใจความรับผิดชอบ และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นนักเรียนจึงมีทักษะการคิดวิเคราะห์การทำงานเป็นกลุ่ม และการเรียนรู้ ด้วยตนเองเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน มีพฤติกรรมเชิงบวกรักการมาโรงเรียน และมีสุขภาวะที่ดี ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนรายบุคคล มีความสุขในการสอน และได้รับการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น และสามารถเชื่อมโยงความรู้กับชีวิตจริง และอาชีพในชุมชนได้อย่างเหมาะสม
Q goal.
โรงเรียนกำหนดเป้าหมายที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครอบคลุมด้านสติปัญญาสุขอนามัย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยอิงตามหลักสูตรแกนกลาง และบริบทของชุมชนเผ่าม้ง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีการกำหนดค่าเป้าหมายด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ชัดเจนในแต่ละกลุ่มสาระ เป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดทำแผนพัฒนาและประเมินความก้าวหน้าเป็นระยะ เป้าหมายด้านคุณลักษณะผู้เรียนมีความชัดเจน เช่นมีวินัยรับผิดชอบเสียสละ และรักท้องถิ่น โดยเชื่อมโยงกับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีแผนงานและโครงการสนับสนุนเป้าหมายที่ท้าทาย เช่นโครงการ สาม อาร์ หนึ่ง ซี โครงการทักษะชีวิตและอาชีพ โครงการส่งเสริมคุณธรรม และกิจกรรมเสริมหลักสูตรในท้องถิ่น มีการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรม พี แอล ซี การอบรมภายนอก การพัฒนาผ่านการนิเทศ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูในกลุ่มเครือข่าย เพื่อยกระดับผลลัพธ์ผู้เรียน ผู้บริหารสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ เช่นสื่อเทคโนโลยีพื้นที่เรียนรู้ และงบประมาณ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นโรงเรียนจึงมีเป้าหมายการพัฒนาผู้เรียนที่ชัดเจนทั้งด้านวิชาการคุณธรรม และสุขภาวะ โดยสอดคล้องกับบริบทชุมชน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีแนวโน้มดีขึ้นครู ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนทรัพยากรอย่างเพียงพอ กิจกรรมและโครงการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนดำเนินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์เป้าหมายที่วางไว้
Q info.
โรงเรียนมีระบบสารสนเทศที่ใช้จัดการข้อมูลครูและนักเรียนอย่างครบถ้วนเช่น ดี เอ็ม ซี School Miss และทะเบียนประวัติ ซึ่งใช้ในการวางแผนบริหาร และการติดตามผลการดำเนินงาน ระบบข้อมูลนักเรียนเช่น ซี ซี ที และ School Health Hero ถูกนำมาใช้ในการดูแลนักเรียนรายบุคคล และวางแผนช่วยเหลือร่วมกับครูประจำชั้นและผู้ปกครอง มีการใช้ข้อมูลผลการเรียนรู้ เช่นคะแนนสอบ อาร์ ที เอ็น ที แบบประเมินห้องเรียนมาวิเคราะห์แนวโน้ม และนำไปปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียน ระบบเอกสารประกันคุณภาพเช่นแฟ้มประกัน รายงานผลการดำเนินงานถูกจัดทำเป็นเอกสารและฐานข้อมูลออนไลน์ เพื่อใช้ในการพัฒนาและประเมินคุณภาพภายใน ดังนั้นโรงเรียนจึงมีระบบสารสนเทศที่เป็นระบบและทันสมัยสามารถใช้ข้อมูลครู และนักเรียนในการวางแผนพัฒนา และติดตามผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลด้านผลการเรียนและสุขภาพนักเรียนถูกนำมาใช้ในการวางแผนช่วยเหลือรายบุคคล ขณะที่เอกสารประกันคุณภาพได้รับการจัดเก็บอย่างเป็นระบบและเข้าถึงง่าย จากการประเมินตนเองในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านผาสำราญได้เห็นแนวทางในการพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพของชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณทุกท่าน และยินดีน้อมรับทุกข้อเสนอแนะ เพื่อใช้ในการพัฒนาต่อไป